สวยๆ
ดอกบักงาม ค่ะ ปุ่นพยีอ้วนเตรียมท่าละพี่น้อง
สวัสดีครับ
ได้
พาพี่พาน้องมาเข้าป่าคือเก่า
<laughs> เก็บเห็ดคือเก่าจ้า
น้ำกันสิมานบ่อีกบ่มื้อ
ไป ได้เห็ดหยังหน่อยเนาะ เห็ดก็เริ่มอยากไหว้ล่ะแต่ว่าก็อยากมา ไปจ้าไปรุ่นไปรุ่น พุ่นมามาแล้วพี่น้องพุ่นตามมาสมทบแล้วพุ่นสามสาวสี่สาว เจ๊ก็ <laughs> มาแล้วล่ะจ้า เอ้ยให้เต็มตาเด้อ เอ้ยพุ่นเพิ่นสิมาคัดเอาเห็ด นั่นแหละ ไปไปพุ่นพ่อเห็ด พ่อเห็ดละงู
อุ้ยไข่พี่น้องนะไข่
เห็ดละงูเห็ดละงู
โอ้ยตอนซ้อน เปลี่ยนโบเนาะ
เออทางมัน
ไข่มัน
บุญอันเด็กไข่หนึ่ง
เออ
สองไข่สองไข่นี่นี่
เออ
เร็วเร็วเร็ว
เออ มันออกอยู่เนาะแถวนี้
โอ
นี่
้
นี่
คนมาแล้วเร็วเร็วเขา
ไปไป
นี่
หาอีก สวยๆ ดูมันนะ โอ้โหปึ้งคือ
จุ่มให้ไข่โพน
ต่อ จุ่มให้ไข่
ไข่โพนพี่ ตืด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 
โอ้ย
มีดีเลาะมีดเลย
สี่ดอกห้าดอกพุทธ
ได้กินแต่ลูกมันนี่ล่ะดอกใหญ่มันเพิ่นเอาไปละ
โอ้ยกำลังเป็น โอ้ย
มันดีไหมมันออกไหม
ง่ายแท้ ไม่ได้งอไหมน้องเนี่ย อืม จมเลย
อุ้ยมันเป็นไปเคลียร์หัว จุ่มงามคัก
โอ้ย งามเลย
เฮ้ย
อิน โอ้ยสวยๆเลยน้อง
เห็ดขี้เถ้า แกงหวาน อืม เป็นอึ่ง เหมือนเห็ดเขากำ
โอ้เหลือเป็นเล็กก็ยังเห็นอยู่
มืดปานก็เห็นมัน <laughs> สามดอกเรียงกันเลยพี่น้องที่ละบน ตากระซองหาอีกได้บ้าน มีดอกนึง
เดี๋ยวนี่ตัวมีว่าหน่อย
ไปเบิ่งไปอีกวัน ไปอีกวันพอ ไหน
อืม นี่ล่ะ
ดอกน้อยๆก็ยังเห็นมันอยู่
อืม
มันออกเป็นหมู่เดี๋ยวหาหมู่มันอีกก่อน โอ้ อุ้ยหงายท้องปวกตา
โอ้ย
บานเปิงเซิงเลย โอ้ยเขากำ ดอกบักงาม
คอ
โอ้ยเจ้าของพร้อม ขอแน่ มีแซ่บเพิ่นก็อยากกินคือกัน ได้เฮ็ดหยัง
เตนก
มันใบตอง เหลืองเหลือง เป็นงามโอ้โหขา นี่ดอกหนึ่ง ไข่โพนไข่โพน โอ้ยเบิ่งมือแม่อุ๋ยบาดบ่ได้ใส่ถุงมือ แม่อุ๋ยพ้อไข่ ไข่เห็ดละโงกขาว โอ้ยไข่ โอ้ยเก็บเห็ดอยู่ เห็ดแม่เล่ เห็ด ตะกำ เก้า
โอ้ยผมมีเห็ดหรอกมือ
เห็ดเผิ้ง อุ้ยหัวหลุด คนหลายกว่าเห็ด
โอ้ย
พ้อเห็ดละโงกบาน เมื่อนำได้บ่
บานพี่น้องเอ้ย
เมื่อนำได้บ่
นี่ยังแข็งอยู่ขามัน
ถูกหญ้าคอมเปล่า
โอ้ย นี่ล่ะ น้องเอ้ย
<laughs> เมื่อวานบ่ได้ย่างมาหอมนี่
อืม
พู้นน่ะเบิ่งดอกกับขา
ดูล่ะ
เห็ดละโงกน้อย ตะลิโตนแท้ มีดอกหนึ่ง อีอ้วนนั่งท่า
เห็นตาคือเก่าพี่น้อง
มามา โอ้ ย ได้เห็ดละโงกอยู่เด้
เห็ดละโงกเห็ดกอเต็มคือเก่าขนาดเห็ดอึดก็ได้มื้อนี้
มื้อนี้ คนก็หลายเด้
คนก็หลายเห็ดก็อึดล่ะสิวายว่าจัก
อืม ไป เมือบาน คือมืดคือมืด
แกงแล้วพี่น้องอืม
ฝนสิตกห้ำหัวพี่น้อง ฝนสิตกห้ำแล้ว ไปเมือละจ้า
ครับสวัสดีครับ
ให้เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย มืดคัก
มืดซื่อๆก็บ่ตก
ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ